สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงมาได้รับชมกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลย น้องวันใหม่กับน้องปีใหม่กับปู่เดินเล่น แดดก็จะร้อนๆ แต่ว่ามีลมพัดผ่านตลอดเลย อากาศเย็นๆ อากาศเย็นมากเลย หนาว น้องวันใหม่กับน้องปีใหม่วิ่งแข่งกัน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะคะ น้องปีใหม่ น้องปีใหม่ น้องวันใหม่ จ้าลูก คะ ว่าไงคะ น้องไป น้องไป ไปครับ ไป ยังไม่สนใจอะไรเลยน้องไป สองคนพี่น้องกับปู่นะคะ ไม่ต้องมาลูก ไม่ต้องมา เดี๋ยวแม่ลงมาแล้วไม่ต้องมา บรรยากาศสวยมากค่ะ ถ่ายรอบๆ ให้ได้รับชมกัน ตรงนั้นก็จะมีหมู่บ้านหลังนึง สวยมาก บรรยากาศสวยมาก ตรงนี้ด้วย น้องวันใหม่ น้องวันใหม่กับน้องปีใหม่ ไม่ต้องเสียงดัง ไป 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 วิ่งไปวิ่งมานะ สองคนพี่น้อง วิ่งไม่ทันเลย มือสั่นอะ สามคนพี่น้อง ไปลูกไป ไป เดินได้ไหม ค่อยๆ ไป นั่น นั่น ตกนะ ค่อยๆ เดินลูก ค่อยๆ เดิน ปีใหม่ทำไมไม่จับมือน้องอะลูก จับมือน้องสิคะ จับมือน้อง จับมือน้องลูก ไป ไป อย่าดื้อสิลูก ไป ไปลูกไป เอาน้องด้วย เล่นกับน้องดีๆ ค่ะ ไปหาปู ไปลูกไป ไป ไป ไม่ต้องเอามือใส่ปากนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวน้องตกนะ จับมือน้องด้วยลูก สองคนพี่น้อง ค่อยๆ เดินสิลูก ค่อยๆ ไปค่ะ โอ้ย ลูกตก ตก ไป วันใหม่ ไป ไปลูก ไปหาจีไป ลงป่ามานะ ร้อนมาก แต่ก็อากาศเย็นๆ มีลมเย็นๆ แต่ก็ร้อน มาถึงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มียกมือไหว้แล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ วันใหม่ ไป ไปลูก ไป น้องไปครับ น้องไป น้องไป ไม่สนใจอะไรเลย ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ